สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย เดึกแล้วห้าทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยอยากไหมพี่น้องนี่ เมื่อนี้ข่อยอยู่กาเดึกพี่น้องข่อย ข่อยเลิกสามทุ่มกว่าพี่น้อง มาที่นี่ขี่รถเพิ่งหัดขี่กับข่อยคานมาพี่น้องซะสิมาฮอดบ้านเนาะ นี่ ข่อยซื้ออันตีนไก่มาตั้งแต่ห่างพี่น้องนี่ เขาต้มไว้แล้วข่อยเอามาตำตีนไก่นะพี่น้องมื้อนี้กินตำตีนไก่นำกันเด้อ นี่ ตาแซ่บตาแซ่บ ซิมมันก่อนเนาะ บ่ได้มาหาซีมือเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยยาก ช่วงนี้ขายของดี ซิมน้ำนัวมันพี่น้อง ใส่เม็ดกระถินน้ำเนาะข่อยซื้อเม็ดกระถินน้องข่อยซื้อมาเม็ดกระถินพี่น้องนี่ใส่ลงไปเลย ตาแซ่บตาแซ่บ ใส่เม็ดกระถินน้ำ ตำตีนไก่พี่น้อง ซื้อมาเป็นแพ็ค มาเด้อกินนำกัน แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย นี่แม่ตำตีนไก่ข่อย น้ำตำบักหุ่งแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องนัวนัว นี่แม่ ตำตีนไก่ อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องซ่อนข่อยรุ่น <laughs> อืม ยังแซ่บเลยพี่น้อง ข่อยลืมบอกผักข่อย หน่อไม้พี่น้อง ผักกาดญี่ปุ่นแล้วกับ กระถิน หมากมันพี่น้อง หมากผักเกษตรแล้วก็หมากแตะหมากอันเขือแล้วก็ ผักคะซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะแคบหมู แคบหมูนี่ บ่าวข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้องกินนำกัน บ่ได้มาหาซีมือแล้วยากจากว่ายากอีหยังก็ยังวะ ยากขายของ รอบเดือกพี่น้อง ตำตีนไก่ เปื่อยยี่หยี อันนี้กระถินพี่น้องกระถิน กระถินกระสดเอารส เส้นหมักหุ่งข่อยกับบ่ได้ใส่ดอกพี่น้องข่อยใส่แต่ตีนไก่อย่างเดียว อืม แซ่บไหม กับน้ำไม้ต้ม มาเด้อมาเด้อ เด้อก็ มากินเป็นหมูนะ ตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยข่อยยาก ข่อยยากขายของเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มข่อยเด้อ มาเบิ่งให้ข่อยเนี่ย <laughs> บ่ได้มาสี่มือแล้ว ยากหลายทั้งหัดขับรถพี่น้องเอ้ย แซ่บ เพราะจะมาหากันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นน้อยนึง นี่ไหม เอาซ่อนตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำนัวนัวน้ำปลาแดกโอ้น้ำมัน ตำบักหุ่ง มาเยอะมาเยอะ แซ่บครับ มากินนำกันพี่น้อง อย่าถิ่มข่อยเด้อเบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อคลิปก็ได้ เขาไปมาหาหลายมื้อ คือน้องก็ถือว่ามันคือกินเด็กแท้มื้ออื่นข่อยหยุดเด้อพี่น้อง <laughs> กินเป็นหมู่ข่อยเนี่ยข่อยนอนตีสองพุ่นละมื้อเนี่ย เอาเกษตรพี่น้อง เกษตรแก่ มันดีครับ มากินเพื่อพี่เพื่อน้องจากตีนก่อน นี่ สมัครบักพริก ยังแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้หมูพี่น้อง หมูสามชั้น อืม แซ่บ หน่อไม้อ่อนดีดี ข่อยใส่หมักพริกบ่หลายปานใดพี่น้อง เจ็ดแปดเม็ดเนี่ยล่ะ ขยะมันเผ็ด กินยากเนาะตีนไก่เนาะ พี่น้องเอ๋ยมาเด้อ ตีนหลายอยู่ได้เป็นสิบสิบตีนผุนได้นี่ กินน้ำกัน เดี๋ยวเราพี่น้อง กินยาก พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เดี๋ยวเขาสิกินเพื่ออีกจะตีนกันพี่น้อง อันนี้เขาสิแท้หลังไม้เอาดอก เปื่อยดีดี คือจับยากถ้าละตีนไก่ก็ได้ หืม อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เส้นข้าวปุ้น อืม สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอด พี่น้องเอ้ยพอได้มาหากันนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวอันนี้เขาสิกินต่อหลังไหมเนาะ แซ่บ เอาไว้ซ้ำนี่พอได้มาพอกันนะพี่น้องเนาะมื้ออื่นข่อยก็สิลงคลิปคือเก่านั่นล่ะ ก็บ่ได้ลงสี่มื้อแล้ว จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย